โอเค เดี๋ยวในเกมที่ ราชินีไม่ทำเหี้ยอะไรเลย นอกจากออกไข่ให้เรานะครับ เกมนี้ ก็คือราชินีแม่งไร้ประโยชน์มาก เป็นทางเงี้ย เราจะเอาหินไปทำอะไร ก็เราเอาไปทิ้งนะ เข้าใจไหม เอามาให้ราชินีกินด้วยนะ ถ้าเราได้แอปเปิลมา ว่าไงพวกมดงานทั้งหลาย โอเค ไปทิ้งให้ฉันนะ โอเค ขึ้นมาแล้ว เรื่องของเรานั่นก็คือไปหาอาหารให้กับ ใครนะ อ๋อ ไปหาราชินีมดและเราปีนขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอเค ไปแดกแอปเปิลกันเถอะ เอ้ย ห้ามกิน ห้ามกินเพื่อน เอ้ย ได้สิ โอเค ไปหาราชินีกันเลย ราชินี ราชินี ผมมีแอปเปิลมาให้กับคุณราชินี ทำไมผมรู้สึกว่าผมตัวเล็กจังวะ ไม่ใช่มั้ง คิดไปเอง นี่ครับ ราชินี ไปกันต่อ ไปกันเลย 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 ด้านหน้ามีศัตรูนะครับ จุดสีแดงๆคือศัตรู อันนี้คือแอปเปิลชิ้นใหญ่ อุ๊ย ไม่ถูก นี่ ไปเลย เอาไปให้ราชีสลัมปี ที่ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยระหว่าง เอ้ย ไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่การกินนอนๆ ไป ได้แล้ว อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร เราขุดได้ไหมตรงนี้ ขุดไม่ได้ เราต้องขุดขยายอาณาเขตก่อน ทำไมเราขุดตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย ขอนะครับ ผมจะเอาเขาไปทิ้งครับ ผมจะไม่ยอมให้คนหนึ่งเกิดมาครับ <laughs> มีคำทำนายว่า <laughs> ผมต้องเอาลูกไปทิ้งคน ผมต้องเอาไอ้พวกนี้ไปทิ้งหนึ่งคน เดี๋ยวมดทั้งหมดจะถึงกาลอวสานก็เหี้ยละ รีบๆเอาไป เอาไปทิ้งก่อน <laughs> ไปเลย ฉันไปแล้วนะ นั่นอะไร นั่นอะไร นั่น <laughs> แมลงวัน ฆ่ามัน ฆ่าแมลงวัน โอเคนะครับ เราได้แมลงวันมาแล้วเอ้ย เว้ยเราได้แมลงวันมาแล้ว <laughs> เอามาแล้วครับแมลงเอาแมลงวันมาแล้วครับ แมลงวัน <laughs> เขาให้เอาแอปเปิลกูเอาแมลงวันมาให้ไอ้สัตว์ อุ้ยกระโดด อุ้ย มีการปีนแอปเปิลด้วย ขึ้นไป ทำไมเขาหัวโตกันจังอะ <laughs> ดูผมแบกอะไรมาให้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แมลงวันครับ แมลงวันมาครับ <laughs> กูจะเอาไปทิ้ง <laughs> กลัวทิ้งไม่ได้ ใช้งานแต่มด เออเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร หนึ่ง ไปขุดกันต่อเลย เศษดิน ดินเอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละไม่ต้องเอาไปขี้เกียจ ไปกันต่อไปหาอาหาร อะสวยใส่กันเสือ เอาทิ้งไว้ เอาไปทีนะพวก เย่ ไอ้เหี้ยมดติดใบไม้ไอ้เหี้ยกูไปปีนไปไหนเนี่ย เย่ อันนี้คืออะไร มีศัตรูให้กูตบตบตบไปสักตัวก็ยังไงยังไงยังอุ้ยส้ม อุ้ยมะละกอกล้วยส้ม แต่ทำไมดึงส้มแล้วได้ และ เราได้แอปเปิลมาแทนวะ หรือเกมนี้มันชอบแต่แอปเปิลวะคนสร้างไม่ชอบแอปเปิลหรือเปล่าวะ ไปเลย มดสุดเถื่อนมหาปลัยวิ่งเร็วๆหน่อย ราชินีเอาไปให้ราชินีเร็วๆทำไมมีแต่ควันเนี่ยไอสัตว์มาดิเข้าไปเข้าไป ครับ คุณราชินีครับผมคิดว่าคุณราชินีไม่ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย คุณราชินีเอาแต่ยืนนิ่งๆไม่ช่วยเลยนะครับอ๋อลืมไปมดราชินีมันก็ต้อง อุ้ยราชินีออกไข่ อุ้ยทำไมไข่มันเล็กกว่าอันนั้นวะดักเด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณราชินีเถื่อนมากเลยครับ กินมีฟู้ด นี่ครับ พอเราเข้าไปใกล้แล้วก็บอก อะไรอะ เฮ้ย ราชินีเอาไปทำอะไร ราชินีเอาไปทำอะไร What the fuck อุ้ย เรากินแมลงได้ไหม <laughs> เฮ้ยแมลงดิเอาแมลงมาดิ ไปทิ้งกัน อยากกินแมลง อิด เหลือตัวแค่นี้ โอ้โหเหลือตัวแค่เนี้ย ไปกันไอ้พวกมดงานไร้ประโยชน์ พวกเราก็เป็นแค่ขี้ข้าของราชินีมด ไอ้เชี่ยเนี่ยมันเป็นแอปเปิลน่ะ ทิ้งแม่งอ่ะไรประโยชน์แอปเปิลเราต้องเอามาแอปเปิลก้อนอย่างเงี้ยไปเว้ย นี่เป็นบอทหมดเลยหรือเป็นคนบ้า เราเป็นมดสายพันธุ์อะไรอ่ะ โอ้โห มันเลอะมันเยอะเกินไปแล้วครับ ผมขอไปทิ้งสักอันนะครับ มานี่ ผมขอไปทิ้งสักอันนะครับ มันเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปแล้วเอาไปทิ้งมัน ต้องเอาไปทิ้งอ่ะ เยอะเกินไป ถึงแม้จะมีเชื้อมาช่วย แต่มันรังมันเล็กเกินไปที่จะรับเลี้ยงพวกนายได้ ฉันขอโทษ ลาก่อนเพื่อน โอ้โห ใหญ่นะเนี่ยตรงนี้ มันจะไปไหนฮะ ลองตามไปได้ไหม ลองตามไปไหม ลองตามไป ลองตามไป ตามไป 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 อุ้ยตามไป ตามไป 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 โอ้ตามไป โอเค ไม่ทิ้งแล้วก็ได้ ไม่ทิ้งแล้วก็ได้ เปลี่ยนใจแล้วไม่ทิ้งละ โอเค ชิตาตาอิสปลาไอ้คาล่าขึ้นไป คิดว่าฉันก็ไปเอาอ่ะทิ้งไปเลย กูไม่สนละ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า ออกมา